ต้องบอกว่าตอนนี้เขาดาวกันอีกเพียงไม่กี่วันแล้วสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่จะเริ่มฟาดแข่งกันในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้แน่นอนล่ะครับว่าก่อนเริ่มซีซั่นย่อมมีการทำนายสิ่งต่างๆว่าซีซั่นใหม่นี้แต่ละทีมจะผลงานเป็นอย่างไรทีมไหนตัวเต็งแชมป์หรือนักเตะคนใดจะฉายฟอร์มโหดยิงกระจายตะข่ายกระจุยจนกลายเป็นดาวซัลโวว่าแล้วขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเรื่องมาเล่าของเราวันนี้นะครับจะขอพาไปดูกันหน่อยว่าในซีซั่นใหม่นี้มีนักเตะคนใดกันบ้างที่มีโอกาสจะคว้าตำแหน่งดาวซัลโวประจำซีซั่นนี้ไปครองเริ่มที่คนแรกโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลแน่นอนวันหนึ่งในแคนดิเดตดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมันต้องมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์รวมอยู่ด้วยอยู่แล้วด้วยความที่เขานะครับครองตำแหน่งดาวซัลโวไปสองสมัยกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียงสี่ปีทำไว้ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับที่ระเบิดฟอร์มยิงไปมากมายถึงสามสิบสองประตูและในปี สองพันสิบแปด ที่เป็นดาวซัลโวร่วมกับซาดิโอมาเน่และโอบาเมยองอีกยี่สิบสองประตูซึ่งหากเราไปดูสถิติการยิงประตูของซาลาห์ตลอดสี่ปีในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมกระเทียมทอดไล่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ยิงไปสามสิบสองประตู สองพันสิบแปด ยิงไปยี่สิบสองประตูและปี สองพันสิบเก้า ยิงไปสิบเก้าประตูและก็ปี สองพันยี่สิบ ล่าสุดยิงไปยี่สิบสองประตูรวมแล้วนะครับยิงไปแล้วตอนนี้เก้าสิบห้าประตูจากการลงสนามเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเกมซึ่งหากคิดเป็นค่าเฉลี่ยนะครับก็ยิงประตูต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ประตูต่อเกมนับว่าเป็นสถิติที่สูงเอามากๆซึ่งในซีซั่นใหม่ที่จะเริ่มต้นคืนนี้นะครับนับว่าเป็นซีซั่นที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีโอกาสจะลุ้นคว้าดาวซัลโวอยู่เหมือนกันด้วยความที่หงแดงตอนนี้จะกลับมามีสภาพทีมที่พร้อมอีกครั้งหลังจากที่พวกเขานะครับได้แนวรับคนสำคัญอย่างวาจิลฟานไดกลับมาคืนบวกกับแนวรับตัวใหม่อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้มาเสริมความแข็งแกร่งซึ่งการแก้ปัญหาในเกมรับได้มันน่าจะส่งผลถึงเกมรุกให้มีความมั่นใจเพราะไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังและแน่นอนแหละครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์มีโอกาสอย่างมากที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ดาวซัลโวได้ในปีนี้คนที่สองเจมี่วาร์ดี้ในวัยเลขสามนำหน้าอาจจะเป็นช่วงขาลงสำหรับนักเตะหลายๆคนโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าที่มักจะเริ่มฟอร์มแผ่วกันในช่วงเวลานี้แต่ทว่าในวัยสามสิบสี่ปีของเจมี่วาร์ดี้ดูท่าจะไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะตั้งแต่เข้าสู่วัยเลขสามวาร์ดี้ไม่เคยทำให้รู้สึกว่าเขากำลังอยู่ในช่วงโรยราแต่กลับกันเขายิ่งระเบิดฟอร์มยิงประตูถล่มทลายในทุกปีซึ่งย้อนเวลากลับไปในซีซั่น สองพันสิบเก้า นะครับวาร์ดี้ยิงไปถึง ยี่สิบสาม ประตูสามารถคว้าตำแหน่งดาวซัลโวไปครองโดยผลงานการยิงประตูของวาร์ดี้นั้นตั้งแต่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นเวลาเจ็ดปีนะครับพี่แกสามารถยิงประตูได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดประตูจากการลงเล่นสามร้อยแปดเกมซึ่งสิ่งที่ต้องกังวลสำหรับกองหน้าวัยเก๋านะครับในเรื่องของสภาพร่างกายก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่เป็นปัญหาสำหรับวาร์ดี้เพราะว่าตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วหรือแม้แต่ช่วงปรีซีซั่นนะครับวาร์ดี้ยังคงสามารถเล่นด้วยสไตล์วิ่งสู้ฟัดใช้ความเร็วได้อย่างสปีดเหมือนเดิมบ่งบอกได้เลยว่าซีซั่นที่ถึงนี้วาร์ดี้พร้อมจะล่าตาข่ายกับเลสเตอร์ซิตี้อย่างเคยด้วยเหตุนี้นะครับคงจะตัดเจมี่วาร์ดี้ออกจากแคนดิเดตคว้าดาวซัลโวไม่ได้หรอกครับคนต่อมาเอดินสันคาวานี่ หัวหอกเจ้าของฉายาเอลมาทาดอร์ได้พิสูจน์ตัวเองตลอดเส้นทางการค้าแข่งแล้วว่าเขาเป็นกองหน้าเบอร์ต้นๆของโลกจิตวิญญาณความเป็นเพชฌฆาตคือสิ่งที่ไม่เคยหายไปไหนแม้ตอนนี้จะวัย สามสิบสี่ ในซีซั่นที่แล้วของคาวานี่นะครับกับการเล่นพรีเมียร์ลีกครั้งแรกก็เกิดคำถามมากมายว่าเขาจะสามารถปรับตัวได้หรือไม่แต่ทว่าผลงานตลอด ยี่สิบหก เกมกับการยิงไป สิบ ประตูนับเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีว่าคาวานี่ยังเป็นกองหน้าที่มีพิษสงซ่อนอยู่เสมออย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ทำให้คาวานี่กลายเป็นกองหน้าที่สุดจะอันตรายในซีซั่นนี้คือการที่แมนยูได้เสริมแนวรุกตัวใหม่อย่างจาดอนซานโชมาร่วมทีมเพราะว่าแข้งรายนี้มีสถิติการทำแอสซิสต์ตลอด สี่ ซีซั่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเข้าขั้นโหดจัดหลังทำไปถึง สี่สิบห้า แอสซิสต์เลยทีเดียวซึ่งหากจะย้อนกลับไปดูในซีซั่นที่แล้วนะครับสิ่งที่ทำให้คาวานี่ยังไม่สามารถยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเป็นเพราะว่าเขามีโอกาสจะได้บอลในพื้นที่อันตรายค่อนข้างน้อยดังนั้นแล้วนะครับผมการมีจาดอนซานโชที่เป็นตัวป้อนชั้นยอดจะทำให้คาวานี่สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเป็นเท่าตัวและอาจจะสามารถเบียดแย่งตำแหน่งดาวซัลโวได้เลยทีเดียวล่ะครับคนต่อมาปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองชื่อของเขานะครับการันตีผลงานการยิงประตูถล่มทลายไล่เลียงตั้งแต่อยู่สมัยกับแซงเอเตียนดอร์ทมุนด์อาร์เซนอลโอบาเมยองนะครับยิงประตูแตะเลขสองหลักขึ้นไปในทุกปีซึ่งหากเราจะนับเฉพาะการโยกมาเล่นในพรีเมียร์ลีกต้องบอกเลยว่าโอบาเมยองฟอร์มโหดอย่างมากในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันสิบเจ็ด ที่เจ้าตัวเพิ่งย้ายมาร่วมทัพปืนใหญ่นะครับก็ยิงไปแล้ว สิบ ประตูจากการลงเล่น สิบสาม เกม ปี สองพันสิบแปด ก็ยิงไป ยี่สิบสอง เมตรจากการลงสนาม สามสิบหก เกม ปี สองพันสิบเก้า ยิงไป ยี่สิบสอง ประตูจากการลงเล่น สามสิบหก เกมซึ่งเพิ่งจะมีช่วงฟอร์มแผ่วก็เมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับที่เจ้าตัวยิงไปเพียงแค่สิบประตูเท่านั้นตลอดปีแต่ทว่าปัญหาปืนฝืดของโอบาเมยองมีที่มาที่ไปที่ค่อนข้างเข้าใจได้เพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมานะครับเขาต้องเผชิญกับปัญหาที่มีแม่อาการป่วยซึ่งมันส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขาเพราะว่าโอบาเมยองไม่ได้มีสมาธิไปโฟกัสกับฟุตบอลเป็นสิ่งเดียวอย่างที่เคยเพราะว่ามีบางเกมเขาไม่ได้ลงเล่นเพราะต้องไปดูแลแม่ซึ่งหากในซีซั่นใหม่นี้ไม่มีปัญหาอะไรมารบกวนจิตใจของเขาอีกนะครับก็เป็นไปได้ว่าโอบาเมยองจะคัมแบ็กกลับมาลุ้นคว้าตำแหน่งดาวซัลโวซึ่งไม่แน่นะครับว่าเจ้าตัวอาจจะกลับมาระเบิดฟอร์มอีกครั้งก็เป็นได้ตั้งแต่นัดแรกเลยนะ คนสุดท้ายแฮร์รี่เคนหากว่ากันถึงตำแหน่งตัวเต็งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกก็คงจะขาดแฮร์รี่เคนไปไม่ได้แน่นอนเพราะว่าดาวเตะรายนี้มีดีกรีเจ้าของรางวัลดาวซัลโวมาแล้วสามสมัยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ยี่สิบห้า ประตู สองพันสิบหก ยี่สิบเก้า ประตูและปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม ประตูอีกทั้งยังเป็นนักเตะที่คว้าตำแหน่งดาวซัลโวมากสุดสิบปีหลังสุดนี้ซึ่งผลงานการยิงประตูของแฮร์รี่เคนนะครับหากนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ที่เขาขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของสเปอร์อย่างเต็มตัวต้องบอกว่าแทบจะไม่มีซีซั่นไหนเลยครับที่เจ้าตัวตีนบอดยิงประตูไม่ได้เอาแค่ซีซั่นที่เคนยิงน้อยสุดนะครับผมคือปี สองพันสิบแปด เจ้าตัวก็ยังยิงไปมากมายถึง สิบเจ็ด ประตูสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าเคนเป็นดาวยิงที่มีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมออย่างมากและหากดูจากสถิติของเจ้าตัวตลอดการเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็พูดได้เลยว่าเป็นฟอร์มที่โหดจัดกับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ประตูจากการลงสนาม สองร้อยสี่สิบสอง เกมแม้ว่าในเวลานี้นะครับอนาคตของแฮร์รี่เคนจะยังไม่แน่นอนว่าบทสรุปแล้วเขาจะอยู่กับทีมไหนแน่ในซีซั่นหน้าหลังตอนนี้มีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวต้องการย้ายทีมมาซ้อมก็ไม่มาซ้อมแต่บอกตรงๆครับไม่ว่าเคนไปอยู่ทีมไหนน่าจะยังเป็นกองหน้าที่อันตรายแน่และยิ่งถ้าหากไปได้ย้ายไปร่วมทัพเรือใบสีฟ้าแล้วล่ะก็ลองคิดภาพสิครับว่ามีเดอบรอยเป็นจอมแอสซิสต์เล่นร่วมกับแฮร์รี่เคนอะไรมันจะเกิดขึ้นในสนามบอลกันละวะเนี่ยแล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครจะเป็นดาวซัลโวในซีซั่นนี้ และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆไปกดไลค์ให้เราด้วยเด้อ